สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะค่ะก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะค่ะวันนี้เรามาดูนะคะ อากาศยามเช้านะคะ ค่ะเราตื่นเช้ามานะคะ ก็มีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ได้หายใจเข้าออก ทำให้ปอดเราดีขึ้นนะคะ ซึ่งภูมิอากาศแถวนี้นะคะ ที่บ้านกกอกแห่งนี้ ก็อากาศดีมากค่ะ เย็นสบายนะคะขณะนี้เราก็กำลังเดินไปที่ ป้ายนะคะที่ หน้าหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีการ ปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ ก็คือดอกดาวเรืองนะคะ ไว้ประดับให้ดูสวยงามนะคะ นะคะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น ภูเขานะคะ นะคะภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ หมู่บ้านกกอกเนี่ยค่ะ อันนี้เราออกมาก็เริ่มจะสายแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เช้านี้ให้ชมสวนดอกไม้ก่อนนะคะ อันนี้คือภูเหล็กไฟนะคะ ด้านหน้าเรานะคะ อันนี้เรามองไปก็จะเห็นสวนยางนะคะ อันนี้ ในสวนยางก็จะมีกระท่อมของยูทูบเบอร์นะคะ ไว้พักผ่อนนะคะ นี่นะคะ ที่รีสอร์ทก็จะมีที่พักน้ำนะคะ ไว้ให้เราได้ใช้ ใช้กินใช้อาบอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าจะเป็นน้ำ น่าน่าจะเป็นน้ำบาดาลนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กระท่อมเรียงรายในสวนยางนะคะ ซึ่งสวยงามมากแล้ว คือที่นี่ถ้าตื่นเช้ามานะคะ เราได้รับอากาศบริสุทธิ์เลยค่ะ ใครอยากมาพักผ่อนก็มานะคะ ก็สามารถติดต่อคุณพอลลี่ได้เลยค่ะ